สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้คุณก็กลับมาอยู่ในช่อง Talin นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนหาแร่ต่างๆนะครับไม่ใช่แร่ต่างๆสิ แร่ในห้องทดลองนะครับเป็นพวกสีฟ้าสีม่วงพวกนี้นะครับแล้วก็ลีโอนาร์ดโซนะ ว่าหากันยังไงนะครับ โดยวิธีการหาหลักๆนะครับผมก็จะแยกออกเป็นวิธีที่ คุ้มที่สุดแล้วก็เปลืองที่สุดนะครับ โดยเริ่มจากลีโอนาร์ดโซก่อนนะครับวิธีหาง่ายๆก็คือการย่อยลีโอนาร์ดนะครับจะเป็นการลีโอนาร์ดกี่ดาวก็ได้นะครับขอแค่เป็นการย่อยนะ จะอยู่ที่ห้องแปรรูปคริสตัลนะครับแล้วเราก็เลือกไปที่ลีโอนาร์ดนะ นี่มันจะได้ลีโอนาร์ดโซกบฟ้าจะได้180นะครับ ผมแนะนำนะครับถ้าหากจะย่อยเอาลีโอนาร์ดโซให้อัพเลเวล ห้องทดลองให้เป็น เลเวล 20 ก่อนนะครับถึงจะได้ทรัพยากรที่คุ้มที่สุดนะว่ามันจะได้6เพิ่มปริมาณการได้รับนะครับ 60% เลย แล้วก็ถ้าหากเราได้มานะครับเราก็จะได้มาที่ห้องทดลองการหลอมนะครับเราก็จะได้เลโอนาร์ดนะครับ ตั้งแต่ hyper นะครับจนถึง ultra นะครับโดย กบ hyper นั้นจะคุ้มสุดนะครับเพราะว่ามันได้เดือนละครั้งนะครับในห้องทดลองอีกก็ไม่ใช่ห้องทดลองสิใน กิวอีกนะครับก็จะได้ไปอีกตัวหนึ่งนะ ตรงกิวนะครับ ก็จะได้ไปอีกตัวหนึ่ง เป็น2ตัวนะครับ แล้วก็จากห้องจากการ login อีกนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเดือนหนึ่งเราจะตกได้ตัวละ3ตัวนะครับแต่ถ้าหากเดือนนั้นเกมแจกนะครับก็จะได้ไปอีกตัวหนึ่งนะ ได้เป็น4ตัวนะครับต่อเดือนนะก็จะสามารถใช้ปั้นตัว hyper ได้นะครับ โดย ต่อไปจะเป็นการหาตัวทางด้านของ แร่นะครับแร่ขั้นสูงหรือ แร่ม่วงนะครับ วิธีแรกนะครับที่ผมจะใช้หานะครับก็จะเป็นการย่อยพวกกบหรือตัวละครนะครับ แล้วก็พวก วัสดุนะครับต่างๆนะผมก็เพิ่งย่อยไปนะจากกันนะมี200อันก็เหลืออันนี้นะครับ ก็เราก็จะหามาย่อยนะครับ โดยแต่ละความคุ้มก็แล้วแต่นะครับว่าจะนี้ยังไงนะ ผมก็จะย่อยหมดแล้วนะครับโดยพวกแร่พวกนี้ผมมี200กว่าอันนะเก็บไว้เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ย่อยช่วงนี้แล้วก็พวกน้ำยาอะไรพวกนี้ผมก็ย่อยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ย่อยหมดนะ โดยถ้าอยากให้คุ้มที่สุดนะครับผมแนะนำให้ทำทีม P100 นะครับในการ หาพวกแร่นะครับเพราะเราจะได้เยอะมากๆนะ โดยทีม P100 ผมก็จะมีแค่นี้นะครับไอตัวชิโร่ฟุคุเนี่ยก็กำลังทำอยู่นะครับ ก็ขาดอีก ตอนนี้ก็มีตัวละครอยู่นะครับ นี่ก็ตามเตรียมไว้นะครับเหลือแค่หาของ EVO นะครับเพื่อให้เป็น Ultra Max นะครับ เพราะว่าจะได้คุ้มนะ ผมไม่อยากทำเป็น140นะครับ เพราะว่ามันใช้ลงด่านไม่ได้นะ และวิธีหาพวก แร่พวกนี้นะครับ ก็ในด่านนะครับ ตั้งแต่กระโหลกหินอมตะนะครับ แล้วก็ลูกบาศก์เวทมนต์นะครับ แล้วก็ดาวเคราะห์ต่างๆนะครับ เช่นดาวเคราะห์แดงฉานนะ แล้วก็หอสมุดลึกลับนะครับ มันเปิดให้ฟาร์มทั้งอาทิตย์นะ มันก็จะได้พวก หินทับทิมภูเขาไฟนะครับ หรือพวกไปทำ7ไปทำ9ดาวนะครับ หรืออาจจะรอเดือนหน้าก็ได้นะครับ เป็นดาวเคราะห์โคลาโบก็จะได้ของที่เยอะขึ้นนะครับ ถ้าหากเป็นทีม P100 นะ นี่ก็ของที่ผมมีก็มีไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมเอาไปทำตัว P100 ไปแล้ว ก็เหลืออยู่แค่300-400เอง วิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ได้จากจุตินะครับ ไม่ใช่การเอาตัวจุติมาทำนะครับ จะเป็นการแต่ละครั้งนะครับที่ลงนะครับ ก็จะได้เป็นพวกแร่ต่างๆนะ ก็จะได้แร่แต่ละครั้งนะครับ ก็หาตัวแบกมา1ตัวกดด่านยากก็จะได้พวกทับทิมแร่นะครับ มาเยอะนะ เอามาย่อยได้นะครับ แต่มันก็จะเปลืองๆหน่อย นี่พวกผลึกมรกตหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ก็สามารถนำไปย่อยได้นะ วิธีต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการได้จาก part นะ หรือย่อย ranger อะไรทำนองนี้ ก็น่าจะเป็นพื้นฐานแหละ โดยที่คุ้มที่สุดนะครับ ก็จะเป็น โดยที่คุ้มที่สุดนะครับ ก็เป็นการย่อยพวก ranger ฟรีนะครับ พวกอาจจะเป็นการครบรอบฉลองเกมนะครับ ก็จะได้เป็นพวกตัวแจกฟรีนะครับ เป็นตั๋วสุ่มตู้นะ ตู้มันจะได้เป็นตู้8ดาวตลอดนะครับ ก็เลยจะสุ่ม ก็จะได้เยอะนะครับ มันจะแจกเป็นอาจจะได้ตัวพวกนี้นะครับ ก็สามารถเอามาย่อยได้นะครับ ก็จะได้แร่231นะครับ ตัวพวกนี้นะ ก็จะได้ บางอาจจะได้น้อยได้เยอะก็แล้วแต่ตัวละครนะครับ ก็เกมก็จะแจกทุกๆครบรอบนะครับ เช่น1ครบรอบ10ปี ครบรอบ 10.5 ปีอะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะได้แร่นะ ไว้ย่อยหานี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นการฝึกนะครับ นี่ก็ต้องหาตัวดีๆมานะครับ ถึงจะได้ของเยอะนะ ก็นิดหน่อยแหละ อาจจะนิดหน่อยนะครับ วิธีที่รวยขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็เติมนะ มันจะได้แร่ที่ 2,000 เลย 5,000 น่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ถ้าเราดวงดีนะ ไม่ใช่ดวงดีดิ ถ้าเราเอาพวกอุปกรณ์ไปย่อยนะ นี่พวกนี้ไปย่อย ก็จะได้ ถ้าเติมนะครับ ส่วนถ้าฟรีก็ ในนี้ก็จะเอาแค่พวกนี้ไปย่อยนะครับ สำหรับผมนะ แล้วก็วิธีสุดท้ายนะครับ ที่ผมคิดออกตอนนี้นะ ก็คือการ EVO ตัวละครนะครับ เป็นตัวละคร 8 ดาวนะ โดยตัวละครที่ผมใช้ EVO แล้วก็เอาไปย่อยแร่นะครับ จะเป็นตัวทางด้านของ ครูไม่ใช่คนนี้ดิ เจสสิก้าขี่ม้านะครับ นี่ตัวนี้นะ ก็จะได้ ผมจะไม่ใช่เอาไปย่อยทันทีนะครับ ผมจะทำเป็นตัว 8 ดาวก่อนนะ แล้วเอาไปย่อยนะครับ มันก็จะได้แร่เหมือนตอนเปิดตู้กาชานะครับ เกมเขาไม่ได้อุดในตรงนี้ไว้ ผมก็เลยใช้ฟาร์มนะครับ นี่พวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ จาก stage พิเศษนะครับ พวกนี้ก็ใช้ได้นะ ผมยังไม่ย่อยหรอกเก็บไว้ ว่ายังไม่มีโอกาสไม่ใช้ตอนนี้ แล้วก็พวกโคนี่แชมเปี้ยนนะครับ ที่ได้จากกิล พวกนี้นะครับ ดังโง นี่มันจะได้100กว่านะครับ สองตัวนี้ที่ทำจากอันนี้นะครับ จะเปลืองหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าไม่มีวิธีหาแร่จริงก็ใช้วิธีดีได้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ตลอดมานะ ใช้เปิดหา นี่พวกนี้ก็จะได้เหมือนกัน ผู้บัญชาการ แร่ที่ได้มานะครับ ก็จะมาเปิดห้องทดลองพวกนี้นะครับ ผมก็เพิ่งสุ่มกบได้นะ ก็ดวงดีได้กบ3ตัวเลย รู้สึกว่าดวงดีมาก ยังไม่ทันการันตีนะ ไม่ใช่ไม่การันตีเหมา คลิปนี้ก็จะน่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเนื้อหาเกมก็ไม่เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็ ถ้าหากอยากให้ทำคลิปอะไรอีก ก็แนะนำในช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ก็เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ